อันนี้เกิดจากภาวะปล่อยเล็บไว้ยาวเกินไปนะคะ ก็จะเกิดการงอตัวแบบนี้ อันนี้เป็นเคสเล็บขบแล้วก็งุ้มงอตัวจิกเข้าในเนื้อแบบนี้ อันนี้ก็ตัดเองฉ่ำใช่ เดี๋ยวเรามาดูหลังตัดนะคะ งอมากงอแบบงอสุดๆขออนุญาตอัดคลิปนะคะ
เลยครับ
ห่างหายกันไปแบบปีกว่าแล้ว <laughs> หายแล้วหายเลย แล้วก็กลับมาเป็นอีก อันนี้เป็นเพราะว่าเราตัดเล็บผิดวิธีนะคะ แล้วก็เกิดการงุ้มงอตัวของหน้าเล็บ อันนี้เป็นหนองเห็นไหมขออนุญาตนิดนึงแล้วเล็บแข็งมาก การตัดเล็บ ไม่ควรตัดตรงจนเกินไปค่ะ เพราะว่าข้างเล็บเราเยอะนะคะ แล้วก็เล็บเรางอตัว อาจจะต้องเก็บมุมนิดนึงเห็นไหมคะ ไม่งั้นตรงนี้ขออนุญาตนะนี่โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลย เห็นไหมคะ เล็บเป็นหินเลยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เขาจิกแล้วก็มีความชื้นอยู่ใต้เล็บด้วยนี่เห็นไหมคะความชื้นเต็มเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็คือจุดที่มันเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม หนอง เจ็บไหม มดกัด
กำลังทำสมาธิเป็นไม่สนใจอยู่
<laughs> มดกัดไหมคะกัดไม่หมดอะ มดกัด เราจะบอกลูกค้าตลอดว่ามดกัดนิดนึงนะ ขอฆ่าเชื้อนิดนึง อันนี้คือข้างแรกนะคะจริงๆมันเป็นสองข้างข้างนี้จะเป็นข้างที่เบาเดี๋ยวเราก็ไปอีกข้างอันนี้เห็นไหมคะนี่ เจ็บนานหรือยังคะเนี่ยกี่วันแล้วที่เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าครั้งนี้ประมาณสัก2-3 วันเริ่ม
จะบอกว่า อยู่จนแบบไม่ไหวจริงๆขึ้นมาใช่ไหมเอาให้สุดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็โดนมัดมือชกเปล่า <laughs> น้องคนนักให้ขออนุญาตนะคะเอางอเยอะมากดูดิโอ้โห เจ็บนิดนึงนี่ค่ะ ไม่เล็กนะจ๊ะ สองชิ้นโตๆเลยเห็นไหม เล็กที่ไหนโล่งไหมคะเบาไหม
มันน่าเชื่อมันจะเยอะนะใหญ่มาก
โอ้โหนี่ค่ะมาลงตรงนี้เลยอันนี้เป็นเห็นไหมคะนี่ เข้าไปเลยนี่ แล้วก็เกิดการอักเสบเห็นไหมคะนี่พออักเสบปุ๊บตรงนี้เขาจะเป็นผิวหนังลอกออกมาให้เห็นชัดเลย ขออนุญาตนิดนึงเอาออกให้หมดเนาะ เห็นไหม แล้วก็อีกอย่างนึงคือ เราเป็นคนมีเหงื่อที่เท้าด้วยค่ะมีความชื้นที่เท้าใช่ไหมคะ
อ่า
คือถ้าเรายิ่งมีความชื้นที่เท้าเนี่ยต้องยิ่งระวังเลย เต็มเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเก็บหนังเคลียร์หนังให้นะคะเดี๋ยวเราไปตัดข้างที่สองอีก ขออนุญาตอัดคลิปนะคะอันนี้เป็นข้างที่สองนะเดี๋ยวขออนุญาตฆ่าเชื้อก่อนอันนี้ถึงขั้นนิ้วม่วงเลยนะ นิ้วสีสวยมาก <laughs> ดูดิ ค้ำเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เล็บมันเป็นเห็นไหมคะเลขหนึ่งไทยเลยเลขหนึ่งไทย เจ็บข้างนี้มดแน่นอน มดแน่ๆขออนุญาตนิดนึงค่ะ สู้ๆนะคะ แล้วเล็บแข็งมาก เจ็บไหมเนี่ย นิดนึงนะคะอย่างเงี้ยจะตัดค่อนข้างยากต้องค่อยๆได้ยินเสียงไหม นิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าขยับไปไกลนะคะ สุดๆนิดนึงค่ะ โอ้โห ช่างอะ ช่าง ข้อมือช่างเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เลย อ้าวเก่งมาก นิดนึงค่ะ สุดบอกเลยว่าที่สุด เพราะว่ามันงอแบบ สุดอะ เจ็บนิดนึงนะคะนิดนึงเลยโอ้โห ออกมาแล้ว ขอสงสารลูกค้ามากเลยดูดิ ใหญ่มาก หายใจลึกๆดูสิมันไม่เล็กเลยนะมันงอแบบ งอเลยนี่ให้ดู ยังไม่หมดนะดูดิ นี่เลย อ่ะ ให้พักข้างหนึ่ง ติ่งข้างในนี้โทษนะคะนิดนึงนะนี่คือความชื้นเห็นไหมคะ เก่งมากเลยลูกค้าเราเก่งมากบอกเลย อ่ะข้างนี้นาน ข้างนี้เจ็บมานานหรือยังต้องถามก่อน
ถ้ารวมๆก็ หลายเดือนอยู่แหละ
เห็นไหมคะนี่ไปแล้วส่วนนี้ โล่งไหมนี่ข้างแรก
ลองนะ
หมายถึงว่าซีกแรก <laughs> เอาออกกัน เอาออกกันนะคะ ฝั่งนี้นะเพราะว่าเล็บแข็งมากแบบแข็งมากๆเลย ค่อยๆอันนี้ต้องค่อยๆตัดค่อยๆเล็มทีเดียวไม่ได้ แล้วต้องเอามือประคองนะคะไม่ได้อยากบังนะแต่ว่าต้องประคองนิ้ว คนดูจะหาว่าเราเอานิ้วบังไม่ใช่ <laughs> ประคองเล็บไม่ให้กระเด็นใส่ตัวช่างเองเพราะว่าเล็บ เขาค่อนข้างแข็งมากอ่ะนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการยกเล็บนะคะให้มัน ดีดตัวขึ้นเนาะขออีกข้างทีนี้หายใจลึกๆอีกทีนึงข้าง โอ้ง่วงจ้ะ มีแฟนคลับมาอยู่ข้างๆไม่เจ็บหรอก1 2 3 อื้อหือ อื้อหือมาแล้ว อื้อหือ โอ้โหสุดยอดแล้วที่รักเก่งเวอร์ เห็นอะไรไหมคะนี่ความชื้นล้วนๆเลย แล้วหน้าเล็บมันเชิดเห็นไหมคะ เห็นหน้าเล็บปะเนี่ยมันเชิดเดี๋ยวเราต้องเจียออก เล็กใช่ไหมล่ะ ไม่เล็กเลย เดี๋ยวให้ดูนะชิ้นหนึ่งใหญ่มาก ดูนะคะนี่2ชิ้นใหญ่ๆเลยเห็นปะ สุดยอดอ่ะเดี๋ยวจะตัดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเจียความหนาลงนะคะเดี๋ยวก็จะทำการยกเล็บเนาะทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวทำการยกเล็บอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะเจียความหนาของเล็บนะคะหลังจากตัดเสร็จแล้วเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการยกเล็บ ด้วยความที่มันงอมากๆเนี่ยตัวเนื้อเล็บเขาจะค่อนข้างเชิดขึ้นแล้วก็มีความหนา เจียส่วนที่มันเสียออกแล้วก็ให้มันบางลงเห็นไหมคะเขาเชิดเชิดแบบเชิดเยอะมากเราไม่ได้เป็นข้างเดียวนะเป็นสองข้างแต่จะเป็นเฉพาะนิ้วโป้งก็คือนิ้วใหญ่ อันนี้เกิดจากเมื่อก่อนใส่รองเท้าผ้าใบเยอะๆใส่ตลอดใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้วเนาะ
อ่า ไม่ใส่ละ
แต่ก็ไม่ทันแล้ว <laughs> พอเจียเราจะเห็นไหมคะก็จะค่อยๆเบา ดีขึ้นเดี๋ยวพอเจียเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการยกเล็บนะคะ เจียส่วนที่เสียออกเจียผิวที่ไม่เรียบเนียนให้เขาเรียบสวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเจลของตัวเกาหลียกขึ้นมาเพื่อปรับทรงเล็บขึ้นมาใหม่เพราะตอนนี้เล็บงอหนักมาก เห็นไหม แล้วตรงนี้มันม่วงเลยอ่ะแล้วฝั่งนี้ค่ะข้างหนึ่งค่ะต่อเนื่องเลย ฝั่งนี้ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ก็ติดเหมือนกันก็คือแบบยกไปด้วยกันเลยเพราะว่านี่เห็นไหมเข้าไปข้างในมุมนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะหายไวกว่าฝั่งนี้จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึง เยอะเลย อันนี้เจียหนัง เก็บหนัง เจ็บไหมคะ เตรียมหน้าเล็บสำหรับการยกเล็บนะคะ ตัวยกเล็บจะเป็นของเกาหลีนะจะช่วยทำให้หน้าเล็บเรากางออกตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยเราจะมาดูขั้นตอนเลยว่าทำยังไงแต่อันดับแรกเราต้องเตรียมหน้าเล็บเคลียร์หน้าเล็บให้เรียบร้อยก่อน สองข้างพร้อมกัน ตอนนี้ เมื่อกี้เจียความหนาออกไปนี่เจียหนัง เอี่ยมสะอาดเลยนะได้เล็บใหม่ เก็บหนังเคลียร์หนังนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะ ยกเล็บนะคะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เขาม่วงมากเลย เมื่อกี้เป็นเลขหนึ่งไทยนี่ตัดออกไปแล้วทีนี้เดี๋ยวจะยกตรงนี้ให้มันกางออกนะคะ ใช่ ดูหลังกัน ดู เบอร์2เขาต้องใช้ทั้งหมด2รอบ มันถึงจะยกเพราะว่าถ้าหน้าเล็บแบบ แข็งมากๆเนี่ยตัวเบอร์2จะเป็นตัวที่ยกที่ดีซึ่งถ้าเจอเล็บที่แข็งมากๆให้ทาสัก2รอบ อันนี้เหมือนสอนนักเรียนไปในตัว หน้าเล็บที่มันไม่ได้แข็งมากก็จะขึ้นง่ายหน่อยแต่เล็บที่หนาและแข็งอย่างเงี้ยต้องใช้สัก2รอบก็ถึงจะขึ้นได้ดี เจ็บไหมคะเจ็บไหม เจ็บไหม ไม่อยากมอง โอเค